สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับข่าวสารเกี่ยวกับ Ragnarok Origin นะครับซึ่งคอนเทนต์ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง Hunter นะครับสาย Trap ว่าโดน nerf อะไรยังไงบ้างตอนเปิด Open Beta ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ครับตัวที่ผมเล่นอยู่นะครับเป็น ID ของเพื่อนผมนะซึ่ง ID ของเพื่อนผมเนี่ย ได้รับสิทธิ์นะครับในการเข้าร่วมการ test ครั้งสุดท้ายนะครับจำกัดจำนวนแค่ 200 คนนะครับซึ่งใน patch ล่าสุดนะครับก็ได้มีการ nerf ฮัน Trap แล้วนะครับ จะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก
Hunter สาย Trap เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าก่อนที่จะมาเปิด Open Beta ในเซิร์ฟ Global นะครับ ตอนที่ test CBT หรือแม้กระทั่งตอนที่เปิดอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวัน Hunt Trap เป็นตัวที่ meta และเก่งมากๆ เป็นตัวที่ damage แบบจัดสุดๆ ถือว่าโกงมากๆ ทำให้อาชีพอื่นเนี่ยครับแทบจะไม่มีที่ยืนเลยนะครับ ตัวในเซิร์ฟ test ตัวนี้นะครับผมก็ทำของประมาณกับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันหรือว่าของที่เล่นในตอน CBT เลยนะครับผมแล้วก็ลองมาตี monster ที่เป็นตัวระดับเดียวกันอย่างเวลิตนะครับจะสังเดี๋ยวลองวางเลยนะปกติคือเรายืนตีตายแล้วนะครับ เหลือ10,000เดียวเพื่อน เหลือ10,000เดียว จะสังเกตได้ว่าในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ของประมาณเท่าๆกันเนี่ยครับ ผมตีเวลิตเนี่ย1ฮิตตายแล้ว ประมาณ 20,000 ถึง 23,000นะครับเวลิตเนี่ยก็ตายแล้ว แต่ว่าในเซิร์ฟ test นะครับ ของประมาณนี้นะครับ ตีเข้าแค่ประมาณหมื่นเท่านั้นเองนะครับ ไม่ถึง 20,000 คือขาดอีกเยอะเลยกว่าที่เวลิตมันจะตายนั่นเองนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับฮัน Trap เมื่อก่อนนะครับพอเราเปลี่ยนอาชีพมาแล้วใช่ไหมครับ เรามี skill Trap แล้วนะครับ เราจะสามารถฟาร์มแบบก้าวกระโดดได้เลยนะครับผมเราสามารถมาฟาร์มแบบเวลิตเลยก็ได้มาฟาร์มออกเลดี้ก็ได้เลยนะครับ แต่ณปัจจุบันแล้วนะครับ nerf แล้วไม่สามารถแบบก้าวกระโดดมาฟาร์มพวกนี้ได้ แต่วิธีการแก้คือเราก็ลดเลเวลของ monster ลงมา ก็อาจจะไปแบบฟาร์มวูฟนะครับเมกาโลดอนหรืออาจจะเป็นนะครับกอบบินแอคพวกนี้ก็ถือว่ายังฟาร์มได้อยู่นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ PVP นะครับเพื่อนๆ PVP เนี่ยเมื่อก่อน Hunt Trap เนี่ยสามารถที่จะ one hit คนนะครับเป็นตัวเต็งในเรื่องของ PVP เลยนะครับใครเหยียบระเบิดคือขาขาดตายโดยไม่รู้ตัวเยอะแยะนะครับคนเล่นกันเยอะแยะมากเพราะว่ามันเก่งในตอน CBT มากๆนะครับเรามาดู damage ตอนที่ตีคนนะครับณตอนที่ test patch ล่าสุดกันนะครับคุณผู้ชม snipe Trap นะครับ Trap แอดเข้าแค่ 2,500 เท่านั้นเองแล้วของของแอดเนี่ยครับต้องบอกเลยว่าไม่เยอะเลยนะครับเป็นเสื้อ 40 แล้วผ้าคลุมกับรองเท้าเนี่ยอยู่ที่เลเวล 10 เท่านั้นเองแล้วก็บวก 3 นะครับ คิดดูนี่ของน้อยมากๆ เรายัง trap แบบเบามากๆเลยนะคุณผู้ชม ทีนี้ในมุมมองก็คือมันเนี่ยมันก็ยังสามารถที่ยังเล่นแบบ PVP เก็บเลเวลฟาร์ม monster แบบก็เร็วกว่าอาชีพอื่นมากๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบฟาร์มก้าวกระโดดข้ามเลเวลไปแบบเมื่อก่อนแล้ว แต่ว่าในเรื่องของ PVP นะครับต้องบอกเลย snipe trap เนี่ยอาจจะเล่นยากกว่าเมื่อก่อนมากๆ อาจจะแบบไม่ใช่ one hit หรือว่า2ฮิตแล้ว อาจจะต้องแบบวาง trap นะครับแล้วก็ต้อง โจมตีโดยใช้ trap เนี่ยเยอะมากๆเลยกว่าคู่ต่อสู้จะตายนั่นเองนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการตีบอสของ snipe trap นะครับ ต้องบอกว่ามันก็ยังเป็นอาชีพที่เก่งอยู่เหมือนกันนะครับเป็นอาชีพที่เก่งอยู่เหมือนกันทำ damage ได้เยอะอยู่มากๆนะครับตอนช่วงเลเวลนี้ลองนึกดูว่ามีอาชีพไหนที่จะสามารถทำ damage ได้ถึง 10,000 ก่อนนะครับ ก็มีแค่ snipe trap เท่านั้นเลยนะครับผมอ่ะก็มาสรุปให้คุณผู้ชมฟังแบบคร่าวๆนะครับผมข้อที่ 1 ก็คือ snipe trap นะครับ nerf ในเรื่องของ PVE ลงไปประมาณ 40 หรือว่า 50%ของ damage เลยนะครับ แล้วข้อที่ 2 นะครับ เรื่องของการฟาร์ม snipe trap นะครับ ถ้าเราฟาร์มตัวที่เราเคยฟังไกด์มาไม่ได้นะครับ เราก็ลด level monster นะครับ ดู damage เราให้ดีว่าเราฟาร์มไหวหรือเปล่า ส่วนข้อที่ 3 ครับ ในเรื่องของการตีบอส damage ของ trap เนี่ยก็ยังตีบอสดีมากๆเลยในช่วงแรกนะครับ โอเคครับ คลิปสรุปก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ยืดยาวมาก หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะ enjoy กัน โอเค ถ้าหากว่าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ